สวัสดีครับเพื่อนๆชาว SiamTab วันนี้นะครับผมจะมาreview ASUS Transformer Pad Infinity นะครับผมหรือว่ารหัสของมันก็คือ TF700T นะครับผม โดยตัวนี้นะครับเกริ่นนำก็คือมันจะเป็นรุ่นอัปเกรดของตัว Transformer Prime นะครับหรือ TF201 ก็คือจะมีการปรับปรุงเรื่องความละเอียดของหน้าจอนะครับให้ไปเป็นแบบ Full HD ก็คืออยู่ที่ความละเอียด 1920 x 1200 แล้วก็จะมีการปรับปรุงความเร็ว CPU อีกเล็กน้อยนะครับโดยปรับขึ้นไปเป็น 1.6 GHz แล้วก็จะมีการปรับเรื่องการรับสัญญาณ GPS การรับสัญญาณ Wi-Fi ให้ดีขึ้นนะครับผม เพราะว่าจะมีพลาสติกอยู่ข้างบนเป็นตัวรับสัญญาณ จะได้ไม่มีสัญญาณมากวนนะครับ โดยตัวกล่องนะครับ ก็ จะมาเป็นเซตพร้อมกันเลยก็คือทั้งตัว Tablet และตัวคีย์บอร์ดนะครับ นี่เป็น รอบๆตัวกล่องด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมีพวก IMEI เครื่อง แล้วก็ serial number นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูข้างในกันเลย ตัวที่ได้มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น Wi-Fi 64 กิกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ในไทยเรายังมีขายอยู่แค่รุ่นเดียว ต้องรอดูว่าในอนาคตจะมีรุ่น 3G หรือเปล่า นี่ครับก็แพ็คคู่มาพร้อมกันเลย เดี๋ยวดูที่ในกล่องก่อนว่ามีอะไรบ้างนะ เริ่มจากคู่มือนะครับผม อยู่ในซองไอ้นี่อย่างดี ก็จะมี 3 เล่มนะครับ มี เป็นบัตรรับประกันอันนึง แล้วก็คู่มือผู้ใช้ นะครับ อันนี้มีของ Transformer Prime มาให้ด้วย โอเค แล้วก็ข้างในก็จะมี สาย Data อันนึงนะครับผม ไว้สำหรับคนถ่ายข้อมูลหรือว่าใช้ต่อกับตัวอะแดปเตอร์ไปชาร์จไฟ ก็มีแค่นี้ครับหมดแล้ว โอเค ครับมาดูกันที่ตัว Tablet เลยนะครับผม ตัวนี้ก็ จะมาตัวที่ได้มาจะเป็นสีม่วงม่วงๆนะครับ แล้วก็วัสดุก็จะเป็นอลูมิเนียมเหมือนตัว Prime เลย แต่ว่าจะมีแถบพลาสติกตรงนี้นะครับ ขึ้นมาไว้สำหรับรับสัญญาณ Wi-Fi และ GPS ที่ผมบอก นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูที่ตัว Tablet กันก่อน นะครับ ก็ อันนี้ผมเปิดเครื่องเอาไว้ เริ่มจากตัว Tablet นะครับผม ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอเท่าเดิม 10.1 นิ้ว นะครับ ในตัวเครื่องใหม่ก็จะมีเป็นแถบบอกนะครับ ว่ามีฟีเจอร์อะไรบ้าง มาพร้อม Android 4.0 หน้าจอ Full HD ชิป Tegra 3 กล้อง 8 ล้านอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้หน้าจอก็ วัสดุเหมือนเดิม Gorilla Glass นะฮะ โลโก้ ASUS อยู่ด้านนี้ ด้านหน้านะครับ จะมีกล้องความละเอียดเท่าเดิมคือ 2 ล้านพิกเซล แล้วก็ข้างล่างนี้ก็เป็นช่องต่อ docking นะครับผม เนี่ยฮะ สำหรับต่อคีย์บอร์ด ถัดมาด้านข้างนะครับ ข้างนี้ก็จะไม่มีอะไร ถ้าสังเกตถ้าใครเคยลองจับ palm หรือได้ดูนะครับ ว่ามันจะมีดีไซน์ต่างกันนิดนึง ตัวเครื่องมันจะตัวนี้ผมว่ามันจะคมๆหน่อยนะครับ palm มันจะยังไม่คมเท่านี้ แล้วดีไซน์มันก็เหมือนแบบเรียวขึ้นทางด้านบนเนี่ยฮะ โอเคก็มาต่อที่จุดอื่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น volume rocker นะครับ จะอยู่ด้านบนเพิ่มลดเสียง นี้จะเป็นปุ่ม power นะครับ เปิดปิดเครื่องตรงนี้จะมีไฟแสดงสถานะด้วยเวลาแบตหมด หรือเวลาเราชาร์จอะไรเงี้ยครับ ถัดมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ micro SD card นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น micro HDMI นะครับผม ถัดมาก็จะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตร ฮะ อันนี้ก็วนมาจุดเดิมนะครับ ด้านหลัง เรื่องกล้องนะครับ ยังคงมาพร้อมความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับผม แล้วก็มีแฟลช LED แฟลชมาให้ ตรงนี้ก็เป็นแถบที่บอกไว้เบื้องต้น โลโก้ ASUS อยู่ตรงกลางนะครับ ลำโพงนะครับ อยู่ฝั่งนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวคีย์บอร์ดกัน คีย์บอร์ดนะครับ ก็ตัวที่ขายในไทยก็จะมาพร้อมกับแป้นพิมพ์ภาษาไทยเลย แล้วก็จะมี touchpad ตรงนี้ นะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีเป็นช่องเสียบ USB นะครับ 2.0 อันนี้ผมลองแล้วสามารถใช้ได้กับพวก USB Flash Drive จอยเกมก็ใช้ได้นะครับ แต่ต้องเป็นจอย PS3 หรือจอย Xbox แล้วก็ พวกเมาส์อะไรก็ใช้ได้ครับผม ตรงนี้ถัดมานะครับก็จะเป็น ช่องเสียบ SD card นะครับผม ใครที่ใช้กล้องก็สามารถ SD card ใส่มาแล้วเปิดดูรูปได้เลย นี่ครับด้านล่าง ก็ตรงนี้ก็เป็นช่องสำหรับเสียบสาย Data เนี่ย ชาร์จแบตก็ได้ โอนข้อมูลก็ได้ ตรงนี้ก็เป็นไว้สำหรับล็อก เนี่ยครับ หมุนเก็บได้ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาดูที่ด้านการใช้งานภายในกันนะครับผม โดยตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 4.0 Ice Cream Sandwich อยู่ นะครับผม หน้าจอการใช้งาน interface ต่างๆ ก็จะเหมือนเดิมหมดนะครับ ในเรื่องของความละเอียดระดับ Full HD ของหน้าจอนะครับ ก็ในหน้าพวกนี้ก็อาจจะยังมองไม่เห็นนะครับ หรือมองไม่เห็นผลเท่าไหร่ แต่มันจะไปเห็นผลในส่วนของการดูวิดีโอ ก่อนอื่นเราก็มาดูความไหลลื่นนะครับผม ของ CPU ที่เร็วขึ้นมา มันก็ไม่ต่างจากเดิมเลยนะฮะ มี widget ต่างๆนะครับ ตรงนี้ให้เราสามารถ add เพิ่มมาได้ ก็เราสามารถจัดการหน้าจอได้ 5 จอเหมือนเดิม นะฮะ โอเค สำหรับแอปด้านการใช้งานต่างๆนะครับ ก็เป็นแอปพื้นฐาน โอ้ยผมกดผิดเลยหมดแล้ว ก็เป็นแอปพื้นฐานทั้งหมดที่มีมาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเบราว์เซอร์ YouTube Super Note นะครับ Super Note อันนี้จะเป็นแอปของทาง ASUS เลย จะมีมาให้ใน ASUS ทุกรุ่นนะฮะไว้สำหรับจดโน้ต สามารถแปะรูปแปะอะไรไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองดูในส่วนจุดเด่นของมันก่อน คือหน้าจอแบบ Full HD นะฮะ เราจะโดยการเปิดวิดีโอ อันนี้ผมเปิดไว้แล้วนะฮะ อันนี้เป็นตัวอย่างหนังเรื่อง Avenger นะฮะ ที่ความละเอียดพันแบบ 1080p นะครับ หรือ Full HD เลย
You were made.
อันนี้ผมเปิดเสียงสุดแล้วนะ ดูผ่านกล้องอาจจะแบบไม่ค่อยชัด แต่ว่าผ่านตาผมเท่าที่ผมบอกได้ก็คือมันก็ชัดมากนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมว่าจะลองเปรียบเทียบกับ New iPad ซะหน่อย
We get ready.
เนี่ยฮะ เปิดที่ trailer เดียวกันนะฮะ เนี่ยฮะ
You were made to be ruled.
เดี๋ยวลอง เริ่มจากดูของตัวนี้ก่อนนะครับ
In the end, it'll be every man for himself.
ก็ดูจะเต็มจอกว่านะครับ เพราะว่าของตัว iPad นะฮะจะความละเอียดสูงกว่าที่ 2,000 นะฮะ มันก็เลยจะมีขอบตรงนี้ฮะ ขอบดำ
We get ready.
ๆ คุณภาพที่ได้นี่แบบพอๆกันเลยนะ
There was an idea to bring together
แต่ว่าเรื่องเสียงนี่ New iPad จะชนะ
a remarkable people.
นะฮะ อันนี้ดูอีกทีหนึ่งเต็มๆ
So when we needed them, they could fight the battles that we never could.
อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมว่าผมแยกไม่ค่อยออกเท่าไหร่ว่าอันไหนมันชัดกว่ากัน
Gentlemen, what are you prepared?
โอเคครับ โอเคครับ ต่อมาเดี๋ยวผมว่าจะลองฟังเสียงหน่อยทดสอบลำโพงนะครับ ลำโพงอันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันมีฝั่งเดียว เดี๋ยวลองเปิดเพลงของ IU ดู
Come true. And everything that I do is out of loving you.
นะครับผม เสียงก็ใสพอๆกับเพลงที่เปิดเลยนะฮะ ถือว่าใช้ฟังเพลงเย็นๆได้ดีมากเลย แต่เมื่อกี้ที่ลอง Avenger เสียงมันจะเบาๆหน่อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวต่อมาก็ มาดูที่กล้องนะครับผม กล้องตัวนี้ก็ มาเท่าเดิมคือความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับ ที่กล้องหลัง แต่มี LED แฟลชมาให้กล้องหน้า 2 ล้าน อันนี้ก็เป็นภาพที่ผมถ่ายไว้นะฮะ ก็มีการถ่ายแบบมาโครก็ทำได้โอเคเลยนะฮะ เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดี ถ่ายกลางแจ้งได้ดีนะฮะ รวมไปถึงไฟล์วิดีโอก็สามารถอัดได้สูงสุดที่แบบ Full HD เลยด้วยนะฮะ เดี๋ยวยังไงลองค่อยดูตัวไฟล์พวกนี้ในตัวreview อีกทีหนึ่งนะฮะ โอเค ต่อมาเรื่องนี้ที่เป็นปัญหาที่หลายๆคนถามเลยเรื่อง GPS เรื่องจับสัญญาณ Wi-Fi ตรงนี้ทำได้ดีหรือยังนะครับ ลองสังเกตจากตรงด้านล่างนี่นะฮะ สัญญาณ Wi-Fi จะเห็นว่าเต็ม เปี่ยมเลย ทั้งนั้นถ้าเป็นตัว Prime นะครับ ตัว Prime มันจะประมาณ 3 ขีด จะหายไปขีดนึงตลอด อันนี้ผมเคยใช้อยู่ผมเข้าใจฮะ ต่อมาก็เป็นเรื่อง GPS นะฮะ อันนี้เราจะมาลองเปิดดูว่าจับดาวเทียมได้กี่ดวงนะครับ ด้วยโปรแกรม GPS Test นะครับ โหลดได้จาก Play Store เนี่ยฮะ ก็แป๊บๆก็จับได้ 9 ดวง 10 ดวงแล้วนะฮะ จับได้รวดเร็วมาก ทั้งที่ตอนนั้นที่เป็นตัว Prime นี่แทบจับไม่ได้เลย นะ ก็ถือว่าเรื่อง GPS แล้วก็เรื่องสัญญาณ Wi-Fi ก็ผ่าน ต่อมาก็ มาดูที่ ลองเกมดูดีกว่าครับผม เดี๋ยว นี่ครับ อันนี้ผมเปิดค้างไว้เมื่อกี้ลองเล่นอยู่ ก็มีอาการไม่กระตุกเลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีอาการกระตุกผมก็ แนะนำว่าตรงนี้นะครับ มันจะมีให้ปรับก่อนเหมือนเดิม ก็คือจะมีโหมด Balance โหมด Performance แล้วก็โหมด Safe นะครับ Safe Mode ถ้าจะเล่นเกมก็ปรับไปที่ Performance ก่อน มันจะปรับความเร็ว CPU ไปที่สูงสุดทำให้เราเล่นเกมได้อย่างไหลลื่นอย่างนี้ครับผม แล้วก็เล่นต่อได้เลย เห็นไหมครับ โอเค หรือว่าลองเล่น Agent Dash ดูด้วย เกมนี้ก็เป็นอีกเกมที่สนุกดีนะครับผม วิ่งไปเรื่อยๆ อันนี้ยัง ใครที่ชอบเกมแนว Temple Run น่าจะชอบนะ เนี่ย ก็วิ่งไปเรื่อยๆ นี่ฮะนี่ก็ นี่ฮะ โอเคครับก่อนที่จะเพลินเราก็พอก่อนดีกว่า นี่ครับการใช้งานแนวตั้งนะครับเดี๋ยวลองเข้าเว็บเบราว์เซอร์ดู ทดสอบสัญญาณ Wi-Fi ไปในตัวด้วยนะ นี่ครับ การสคอร์เมาส์นะครับเดี๋ยวรอมันโหลดให้เสร็จก่อน โอเค ซูมเข้าซูมออกนะฮะ ก็โอเคฮะไหลลื่นดี เดี๋ยวลองเปิดเว็บแฟลชหนักๆอย่าง Soccer Suck ดู สัญญาณเวลาโหลดก็จะเต็มตลอดนะ ก็แป๊บเดียวก็มาแล้วครับความไหลลื่น ก็ นี่ครับผมก็ประมาณนี้ในส่วนของเว็บเบราว์เซอร์ นะครับผมตรงนี้ก็จะมีเป็นปุ่ม multitasking นะครับเปิดดูแอปที่เราเปิดค้างไว้ ก็สวิปปิดได้นะฮะ ซ้ายขวาได้เลยหรือว่าจะเปิดขึ้นมาเล่นต่อก็ได้ เนี่ยฮะ แต่ถ้าเราเปิดทิ้งไว้นานมันก็จะเป็นปิดโปรแกรมไปแล้วเปิดมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง จะไม่ได้เล่นต่อจากเดิมนะ ก็ออกมาครับ ก็ที่เหลือก็เป็นแอปพื้นฐานก็มี YouTube มี File Manager นะครับ อะไรอย่างนี้ ผมลองต่อกับคีย์บอร์ด dock ดูบ้างนะครับเพื่อใช้งาน นี่คีย์บอร์ดมาแล้ว ลองประกอบนะ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเราต่อใช้งานกับคีย์บอร์ดเราก็จะสามารถใช้งานยาวนานได้เพิ่มขึ้นนะครับ จากเดิมอยู่ที่ประมาณ 8-9 ชั่วโมง นะฮะ ถ้าเราต่อกันตรงนี้ก็จะใช้ได้ถึง 14 ชั่วโมง แล้วก็ถ้าเกิดตัว Tablet แบตหมดก็จะเป็นการชาร์จไปในตัวด้วยนะฮะ ครับ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะมาพร้อมแป้นพิมพ์ภาษาไทยเลยนะฮะ ด้านล่างก็จะมี touchpad ให้ด้วยนะฮะ นี่เมื่อเราเชื่อมต่อมันก็จะมี cursor เลื่อนอยู่ที่หน้าจอนะครับ ปุ่มฟังก์ชันต่างๆก็มีครบนะครับตั้งแต่เปิดปิด Wi-Fi ปุ่ม Capture หน้าจอก็มีมานะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลย ก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ แล้วก็จุดเด่นของคีย์บอร์ดก็คือถ้าเราต่อกันแล้ว นอกจากจะเป็นการชาร์จก็จะยังมี USB นะครับผม ช่อง USB 2.0 ตรงนี้สามารถใช้งานพวก thumb drive อะไรก็ได้นะครับ หรือแม้แต่กระทั่งเสียบเมาส์ไร้สายใครที่อยากใช้งานเป็นโหมดโน้ตบุ๊กนะครับนี่เดี๋ยวผมลองเสียบเมาส์ ของ Logitech นะ อันนี้ เดี๋ยวเปิดก่อน นี่ครับ สังเกตเห็นว่า จะมี cursor ใช้งานได้เลย แล้วก็คลิก นี่ครับ โอเค มันจะเป็น thumb drive ก็ได้นะครับผม ก็สามารถเปิดดูรูป แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น SD card นะครับผม มี SD card ใส่ได้ที่ผมบอก แล้วก็ เปิดเข้าไปได้ในตรงนี้นะครับ มันจะมี File Manager นะครับ มันก็จะมีดิสเพิ่มขึ้น หรือใครมี external hard disk อยากดูหนังในนี้ก็จับเสียบปุ๊บดูได้เลย สบายสบายฮะ โอเค ครับผมก็มาในช่วงของสรุปเลยนะครับ เจ้า ASUS Transformer Pad Infinity หรือ TF700T ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น Tablet ระดับ High End ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ ด้วยหน้าจอคมชัดแบบ Full HD 1920 x 1200 ทำให้เราสามารถดูหนัง ไฟล์ชัดๆ ระดับ Full HD ได้เลยนะ แล้วก็หน้าจอยังมาพร้อมกับ IPS Plus นะครับ ซึ่งเราสามารถเปิดเพื่อไว้ใช้งานกลางแสงกลางแดดได้นะครับผม หรืออยู่ข้างนอกเพื่อลดแสงสะท้อนต่างๆนะ ในด้านการใช้งานเรื่อง performance มันนะครับ ด้วยชิป Tegra 3 ความเร็วแบบ Quad Core นะครับ 1.6 กิกก็ทำได้ดีไหลลื่น ไม่ว่าจะเป็นเข้าเว็บ เข้าแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ การเล่นเกมก็ ถือว่าทำได้ดีเลยเพราะด้วย Tegra 3 NVIDIA อยู่แล้วเรารู้กันว่ากราฟิกของเขาเยี่ยม นะฮะ กล้องก็มีมาให้ 8 ล้านนะครับ ส่วนตัวเครื่องก็บางเบา นะครับ ถือได้สะดวกมือ ก็ถือว่าเป็น Tablet ระดับ High-end ที่น่าสนใจเลยนะฮะ โดยตอนนี้คู่แข่งก็จะมีเพียง Acer Iconia Tab A700 นะครับที่วางขายไปแล้ว ส่วนเจ้าอื่นก็จะมี iPad อีกเจ้าหนึ่ง New iPad นะฮะ อันนั้นเขาจอละเอียดกว่าด้วย โอเคครับ โดยเจ้าตัวนี้นะฮะ จะวางขายในบ้านเราแล้วอยู่ที่ราคา 23,900 บาทนะฮะ เป็นรุ่น Wi-Fi 64 กิก ยังไม่มีรุ่น 3G นะครับ ซึ่งจะมาขายเมื่อไหร่ก็ยังไม่ทราบ ใครที่สนใจก็ลองดูได้ครับ Tablet High-end ตัวนี้ใช้ได้เลย